เมื่อไม่คิดให้รอบคอบ การพึ่งพาผู้อื่นอาจจะกลายเป็นภัยอันตราย
ในป่าทึบ สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังวิ่งอย่างเหนื่อยหอบ ด้วยความตื่นตระหนก มันกำลังวิ่งหลบหนีการไล่ล่าของนายพรานอย่างไม่คิดชีวิต สุนัขจิ้งจอกรีบวิ่งผ่านพุ่มไม้อย่างรวดเร็วแบบไร้ทิศทางเพื่อเอาตัวรอด มันวิ่งไปจนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงหน้า พงหนามกองใหญ่ มันคิดอยู่ในใจว่า
พงหนามหนาทึบนี้น่าจะเป็นที่หลบภัยได้อย่างดี เข้าไปซ่อนตัวสักครู่ น่าจะปลอดภัย
สุนัขจิ้งจอก รีบเข้าไปหลบภัย ในพงหนามนั้นทันที หนามพันและทิ่มแทงฉีกขนของมัน มันรู้สึกเจ็บปวดมาก ขณะนี้ที่หลบภัยกลายเป็นศัตรูอันร้ายกาจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะที่มันพยายามหนีจากการไล่ล่าของนายพราน แต่กลับต้องมาพบกับภัยอันตรายอันแสนสาหัส เสียงครางเบาๆ หลุดออกมาจากริมฝีปากของสุนัขจิ้งจอก เมื่อมันรู้ว่าที่หลบภัยกำลังทำให้มันได้รับอันตรายเพิ่มมากขึ้น สุนัขจิ้งจอกพูดกับหนามว่า
คุณหนาม ฉันมาอาศัยคุณเป็นที่หลบภัย ทำไมคุณถึงได้ทำร้ายฉัน ฉันไม่น่าไว้ใจคุณเลย
หนามตอบกลับอย่างเย็นชา
เจ้าช่างโง่นัก ข้าเกี่ยวแทงทุกคนที่เข้าใกล้ข้าโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วเจ้าจะมาขออาศัยข้าด้วยตัวเองทำไมกัน
ตอนนี้สุนัขจิ้งจอกได้แต่นั่งหน้าเศร้าสลดผิดหวังและเสียใจในความโง่ของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงคิดให้รอบคอบก่อนขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น อย่าหวังขอความช่วยเหลือจากผู้ที่มีจิตใจโหดร้าย เพราะคนโหดร้ายย่อมไม่เปลี่ยนนิสัย
ถ้าน้องๆ ชอบนิทานสนุกๆ แบบนี้ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ